สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชม มื้อนี้ก็ลงมาทงหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละมายามเอาปลาที่เฮาเป่งน้ำว่าเฮาสิได้ เฮาสิมานบ่จังใดก็ฝากติดตามรับชมให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ บ่ดาวเพิ่น เป่งน้ำออกแล้วพี่น้องให้นี่ก็มันนั่นน่ะ มันเขาซุกกอยบ่แล้วก็เลยเป่งออก โอ้ยปลาเซลๆอยู่ให้นี่ก็ได้ สูงสูงพี่น้องเขา จังได้ก็มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยสิมานบ่ รอบสองไงได้นี่ รอบเสาร์นี่ได้ปลาเมื่อปิ้งกินกับตำมักถั่ว เจ้านี่ล่มหมดเลย ดอกเขาดอกหญ้า เบิดและน้ำนะ อืม สะออนว่าสั่น โอ้ยน้ำมันขอนเห็นเนาะมันก็ตื้นแล้ว ให้เทิงนี่ก็เป้งนี่ให้ใหญ่ให้เทิงนี่ ให้นี่อู้ยดำเพื่อสิแล้ว แข็งกับแข็ง ผู้อีปุ้ยมันจะลงไปหาให้ปุ้ยคาบมาให้ผู้เจ้าเลยเด้อปุ้ยเด้อ บุ้มบั่มบุ้มบั่มนี่บ่มือแรงเด้อ โอ้ยแห้งแน่เลยได้ดาว
แม่เห็นหลังปลาเลี้ยง
เห็นอยู่หลังมันน่ะ
แต่แถวใน
ป้าตัวเสียงป่านะ ผู้
มื้อแลงถ้าเบิ่งโลดเต็มมาเนี่ย
ป้าตัวดาว เสียงปลาเจ้านะ จุกจวกอยู่
อยู่นี่ก็เต็มแยงเลยให้จะได้หลาย ว่าซั่นว่า
โอ้ โห
นะปลาเลี้ยงอะลี
อุ้ย ปลาเลี้ยง อืมเป็นกินเลยว่ะ
มีแต่ตัวสนิทแหละอันในเสียงสนั่น
มันยังบ่ลงนี่เนาะ
แรงนี่ถ้าเบิ่งโลด
ถ้าเบิ่งมาหลุนตอนแรง
แต่สิได้เผาแล้วคันบ่ได้เผาบ่ได้กินดอก
ต้องเผาเอาเลยเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งว่าดาวเพิ่นเทออกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้ตัวเดียว
อืม โอ้ โอ้ ปุ้ย ปุ้ยปุ้ย เอาปลาซิวคือบ่ลงเนาะ อุ้ยยานปิง ปลาซิวบ่ลง นี่พี่น้องปลาเลี้ยง ปลายังก่อนเนี่ย
อืม
ปลาตะเพียน เสียงแมลงนะ
จะหนังเห็นแต่ขี้
ก็ ก็เขาจนสะเทือนพี่น้อง น้ำมันบ่ทันได้บกแห้งนี่เนาะ มันมาจ่ออยู่นี่มันอยากลง แถวนี้นะ
บ่ลงก็ลงไปบู๊อะไรพ่อก็เอาไปแล้ว
มือแรกนี้ บูเอาเลยวะ
ถ้าบ่บู๊เขาคนอื่นเขาก็เห็ดขาวหมูอยู่เละ
อืมเห็นบอกปีกายเนาะ ปีกายนี่บริมีคนเผาเฮ้ย
แล้ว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 
เด้คนใหม่พี่ใส่ ป้าเสียงปลาจุงเตียงจุงเตียง ถอดไว้ลงเด้อสุเด้อ ปลาสองโตพี่น้องเลย สองตัวใหญ่เลย ปลาตะเพียน
โอ้หมุนขืนนี่
หึ
หมุนขืนนี่
ลุพื้นบ่ เหยียบลงโอ้โอ้โอ้ ตกกะคักอุ้ยกระปูนมีพยาธิเอาไปทิ่มกันนะ ป้าถูกกามมันใหญ่เลยแต่มันมีพยาธิ จุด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 ป้าถูกกามกระปูนะ แต่ว่าเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องมันสิ มันมีพยาธิตู้นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่คือปิงนี่เอ้ย อุ้ยอันยังเด้ ปานะเอาไปกินเลย อย่างกามมันครบมือ
ไม่ได้ส่งส่งข้างยาวใส่ส่งข้างยาวที่ลงไปเบิ่งกลางมัน มันจะเป็นยังไง
ปลานะ ยังขึ้นค่ายวะ
ลงไปเบิ่ง ไม่ได้ใส่เสียมัน
อืมเพลงใหญ่กว่าเก่าอีกระบาดนี่
ใจขึ้นแล้วมันเห็นปลา เต็มที่
บ่ได้กิน สิได้ช่องโตนี่บ่ไปถ่าได้บ่
เต็มที่เรียบร้อย
ปลาเบิดให้
เนี่ยแต่มันบกเนี่ยวัน คอมันยังเขิน
ถอมสูงโพดบ่ ต่ำลงมาแล้ว
ดูเด้ บกกะ คือว่าบกไรเตะอยู่ดอก
อุ้ยเฮ้ยเอาไปเอาไป
มาเด้อ โอ้ย
คือพอดีกินแล้วล่ะ ใจหายเบิด ปลาให้มันลงก่อน ไปกันมา อืม น้าอยู่บ่เขา อุ้ยร้ายแล้วมาแต่น้องใหญ่เขาดิ แมลงนี่แหละ ลุ้นกันแมลง
ดูตัวใหญ่
ก็เห็นมันดิ้นตามๆอยู่มันลงอีกแล้วใช่ปะ มันอยู่ให้ลุ่มอีกแล้วบ่ มันม่วนได้ค่ะมันถือนะพี่น้อง โอ้โหโหโห พี่น้องเบิ่งนะ พอได้ปีกไงเด้นี่
นี่
นี่พี่น้องเอ้ยยามปลารอบนี่ ทำกันกับโตนอยู่ในน้องเฮาน่ะ เนาะ เดียวกันเลย ไปเบิ่งตัวลุ่มอีกพี่น้องเอ้ย
สนั่นมันเลย
เสียงตุ่มตามตุ่มตามอยู่ ปลาหลายแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใด สิได้บ่ปัญหา
คนอื่นมาเอาก่อน
อืม
โอ้มาผ่าเขาเขาผู้เดียว
<laughs> บ่เกี่ยวเด้อบ่ตัวจะพา อุ้ยไฮลุ่มนี่ก็หลายเด้อนี่ไฮลุ่มนี่
ไล่ไปขายป้าบ่ได้ไปใช้
ปลาให้ใหญ่เฮาเนาะพี่น้อง
เขาข้าวมันก็ซุกบ่เลยทีนึงดีกว่า
เหลืองเบิดแล้วยังวะ <laughs> เอาเป้งก็กูให้กับเป้งเจ้าเผา ว่าบ่เป้งดอกเอาเทื่อละให้ดีกว่า อีหยังทอแขน โอ้มันก็ไปแล้วปลาเนี่ยมันสิอยู่เจ้าบ่ ก็พาพี่น้องมาเลาะทงหน้า คันเฮาเป่งไล่ลงไป ผู้เฒ่าอ้อยก็สิได้อยู่
โอ้ยมาฝังมัน
ลงบ่
เดี๋ยวหาหากระเปงหน้ามามันลง
ตะลุมปะ โอ้ยสวงเฮาดำมานะพี่น้องเอ้ย มันงามนะบัดแล้วมันติดเพียแล้วมัน ตายเหาะลงห่วงกับบ่ได้ สั่นคิดอยู่ ถึกบ่ ถึกหรือบ่ถึก ทั้งอันนั้นเด้ทั้งทั้ง ทั้งปากท่อเด้ มันมาท่ออยู่บ่
มีหยัง
โอ้ก็แม่นหาปล่อยให้มันลุมลงนี่เนาะ
ให้มันเขาหูว่าเขาเปงน้ำนะเขามาวนอยู่เบิดคืน เบิดคืนบ่ได้ไปใช่แหละอยู่นี่เบิดคืนแซ่ๆอยู่นี่แหละ
อืม แม่น
เสียงโห่เสียงเฮี้ยวสนั่นและเจ๋งเจ๋งอยู่
ก็เจ้าเผาใครอยู่แล้ว
ก็อยากนอน
ข้อยก็อยากนอนนะบ่
เขาบ่มีสิเด็กยาคือเขา เขาเลยเด็กยา
ว่าแล้ว
เอาปุ๋ยไอ้ปุ๋ย
แต่มีอยู่ไหน ระวังมันลมเด้อ
ใส่อันบ่มีมันี
ม
คนบ่เคยขุดกบกันแน่นี่ โอ้ มีมีอยู่
โอ้ยจะเสื้อข่อยดิเจ้าว่าข่อยบ่เคยขุดบ่ ปิดหูนไว้จะเอาเสียมมาขุดซะ ยัง <laughs> ตาอย่างเพิ่น มีแต่ปลาซิวมาท่อพี่น้องเอ้ยให้ถึง ให้ดุมก็บ่ได้ ได้ปลาสองโตรอบนี้ พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่ติดตามรับชม ไปหาหมอก่อนบัดนี้